สวัสดีค่ะ ยายทอมเฝ้าบ้าน แต่ยายทอมปลูกตะไคร้ยายทอมจะพาไปดู ตะไคร้ กำลังสวยมากเลย อันนี้ดูเลย หน่อใหญ่ๆ
อันนี้ แม่ปลูกอะไรบ้างนอกจากตะไคร้แล้วเนี่ยนะบอกผู้ชมหน่อย
ปลูกมะม่วง
มีมะม่วงแล้วมีอะไรอีก
ปลูก ผักบุ้ง
มีผักบุ้งแล้วก็นี่อะไรต้นอะไรนี่
แล้วก็ปลูกมะละกอ แล้วก็ปลูกพริก
อันนี้ก็เป็นมะเขือ
แล้วก็ปลูกมะเขือพวง
อันนี้มะเขือพวงเนาะ
แล้วก็ ปลูกขนุน ปลูกหลายอย่างแล้วก็นี่
รวมๆนี้เขาเรียกอะไรนะ พืชผักสวนครัวไหม
อ๋อพืชผักสวนครัว
อ๋อ
นี่ก็ปลูก
ฟักทองด้วยมีฟักทองโอ้โห
ฟักทองด้วย หน่วยมากหน่วยใหญ่มากเลย
บอกผลใหญ่
ผลใหญ่มากเลย
หน่วยภาษาลาวแล้ว
อ๋อ แล้วก็ปลูกบวบด้วย
ไหนไปดูครับ
เดินดีๆนะผักสวนครัว คาปลูกคาด้วย
มีขาด้วยเนาะ
แล้วก็ปลูกมะพร้าว
มีขาด้วยครับ เอาให้เขาดูแค่นี้แล้วเนาะ
เนาะดูแค่นี้เลย
เอามีใบกะเพราด้วยนั่น
แล้วก็ใบกะเพรา
อ่ะฝากอะไรถึงผู้ชมหน่อย
ฝาก
ขอบคุณเขาหน่อยไหม
ขอบคุณขอบคุณพวก
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ
อ๋อขอบคุณที่พวกที่
อย่าพูดพวกสิ
อ๋อ
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่าน
อ๋อ ขอบคุณ ทุกๆคนค่ะ
ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายทอมเฝ้าบ้าน
มาเป็นกำลังใจยายทอมเฝ้าบ้าน ยายก็พูดไม่เก่ง ก็ยายก็ลงลงลืมลืม
บอกผู้ชมว่าเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า พูดเลยครับ พบกันคลิปหน้าค่ะ
อ๋อพบกันคลิปหน้าค่ะ
คลิปนี้
คลิปนี้
ขอกล่าวคำว่า
กล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ